แน่นอนบ่สบายอยู่
เอื้อยก็บ่พาไปแบบนี้
<laughs> ก็เพิ่นยังบ่สำบายเลยเนาะ
เอ้ย
กินเบิดแล้วบ่ยาที่เพิ่นวางมา
ยัง
กินได้ประมาณจักมื้อ
ได้ 6 มื้อ
ประมาณ6มื้อบ่
โดย
โอ้ ยาอัน ท่านหมอเพิ่นวางมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมๆ
แต่ก็อุทะ
จักก็ มันอยู่พี่เฮ้ยอยู่นำแม่พี่ อยากยศเอาคือว่าเนาะอยากผิงไฟได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันควันไฟผ่านนี้เด้
เอ ออยากผิงไฟ
เอ้ย
มาน้อยนี่ก็ใส่ติ่งเนาะแต่ว่าไข้นี่แล้วผู้น้อยนี่
โอ้ย ดีแล้ว
เออบ่คือกันเนาะ
อืม
โดย
น้องกับเอื้อยคือบ่คือกัน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดผู้สู่สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ คือ <coughs> มาเอาหน่อไม้ นำ แม่น้องแพนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดีบ่
สบายดีรอบค่ำเด้อเนาะ โอ้มืดตึบเลยบ่ได้มี เจ้าบ่ได้มีพื้นมีไฟบ่นี่
ตารางมีแต่แบบเดียวแบบนั้น
อันต่อรอดออกมานี่ก็บ่ได้มีบ่
บ่
โอ้
ฟืนไฟก็บ่มี
มันก็มืดได้เนาะ
มืด
เออไฟโคมหมอยาวกินนี่ก็ลืมพี่น้องเลย เอาบ่ได้ครับ มาใช่ละ
เอาขึ้นรถสบายดี
ทำไมดี ว่าเปลี่ยนเสื้อใหม่บัดนี่
บ่แก้ออกแล้วเสือก
<laughs> บ่หนาวบ่นะ
ไปคม บ่พิงไฟ
อ๋อ ผิงไฟผิวแห้งได้พี่น้องเนาะเป็นเลยกินอยู่บ่นี่ น้อยเฮานี่
ยังคมเมื่อกี้นี่เด้
ฮะ เออ เผาอันว่า หน่อไม้อย่างเดียวพี่น้องเนาะ จิ้มมึงดู
ยังคมอยู่
ยังขมอยู่
อืม
เดี๋ยวต้มไปเด้อ มันขมกับบ่กิน
อืม
พี่น้องเนาะ โอ้หมอเรากะ หูมันไปใช่นี่
ขาด
เจ้าบ่เฮ็ด
บ่แม่น
<laughs> โห มันยังก็มีแต่หายเนาะ
คนก็คือกันกับหมอ
คนก็คือกัน
<laughs> แม่น
ว้าวเนาะ
<laughs>
ยังไง เจ้านี่บ่ฮอดดอก40เฮาอะเนาะฮอดบ่
บ่ฮอด
เฮาว่า30ปลายเนาะมีลูกตอนจักปีเจ้า
ตอน20 ปี
ฮะ ประมาณ20 ปี
โดย
โอ
เอ้ยบ่ฮู้ตอบ
้
บ่ฮู้เลย
เพิ่นชื่อ
37ก็มีตอน20 ปี
อือฮึ
37 ปีบ่เจ้าน่ะ
เลย
อ๋อ รุ่นเอื้อยเนาะเนาะ
รุ่นเอ้ย
รุ่นเอื้อยรุ่นเอื้อย คือปอยาวเองยังสิเข้า30แล้วนี่ คืออยู่บ่คือคน30อยู่บ่
คือ
บ่คือ
ว่าแท้
บ่คือ
เห็นมันย่องคนเป็นชื่อจ้ะ
ข้อยยังเคยห้องเจ้าลูกเลย
อืม
แบบนั้นแหละ
ได้เอิ้นใดก็ได้เฮาก็บ่ได้ซีเรียสเอิ้นใดก็ได้เออ
แต่ว่าน้องให้ห้องน้องข้อยก็ห้องน้อง
อืมเอิ้นใดก็ได้
เพราะว่าเห็น หน้ายังหนุ่มเพิ่นว่า
แม่นบ่โอ้ยังขนาดบ่ได้โกนหนวดเลยกินหยังเบิ่นน่ะกินหยัง
โดย
กินทำไม
บ่กินหยังเฮาสิซื้อมาค่าย่องเฮานี่ บ่ได้มักบ่
แล้วแต่น้อง
กินผักกินหญ้าก็ได้
บ่ยาวบ่มักบ่ได้มักคนย่องปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นย้องบ่แม่นว่าอยากให้
เออ
น้องยาวให้เอื้อยย้อง
อื
เว้าความ
ม
เอื้อย
จริง
เอื้อยเว้าความจริงแบบนี้นะ
แม่นบ่
แม่น
เออ เบิดในทีมงานนี่เจ้าย้านไผล่ะ ที่ว่าเก่งๆเจ้าแบบว่าย้านแบบว่านั่นน่ะ
อืมย้านหลาย
ย้านหลาย
เพราะว่า ย้านเพิ่นหากะมาสัมภาษณ์ครั้งแรกบ่กล้าปานใด
อื
โดย
มอืม อืม นี่ในทีมงานนี่มีไผสัมภาษณ์แล้วเบิดทุกคนแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
ยัง
โอ้
อืม
จำชื่อคนได้เบิดทุกคนแล้วบ่ลองไล่เบิ่งดู
บ่ได้
ยังบ่ไล่บ่
โดย
ไอ้ยาว
โดย
ดูแต่ไอ้ยาวนะ
บ่าวลาว
ปลาลาว
บ่าวลี
บาลี
บ่าวบุญบ่าวไล
บ่าวบุญ บ่าวบุญนี่คนไหนมันมีสามมันมีสองบุญผู้ใด
บุญสาละวัน
โอ้บุญสารวันเนาะ
บุญป้ามันเนี่ย
โดย
ฮะ
บุญพาปานี่บุญบ้านฟ้าบ่
บุญนนป่า
โดย
อ้าว
บุญนนป่าผู้อีกผู้หนึ่ง
โดย
คนในทีมงานเฮานี่ ห่วยสามบุญผู้ใดเฮ้ย
<laughs>
เอ้า บุญบ้านป่าบุญสารวันบุญจันทร์
เอ้ยหลายเลยเนาะ
<laughs> หลายบุญได้ทีมงานเฮานะ
เอื้อยนี่บ่ฮู้เลยเอื้อยนี่ฮู้แต่น้องยาวผู้เดียวกับ
เอ อ
บ่าวลีแล้วก็บ่าวลาว
เบาลี่น้องลี่นั่น
เพราะว่าเฮามาถ่ายเรื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ยอืม
บ่ยาวกับทางบ่ดีมาถ่ายทำด้วยเนาะ เออ โต๊ะตั้งก็บ่มีเนาะเพิ่นเนาะอื
บ่มีแต่โต๊ะเดียวนั่น
ม อืม
และเอื้อยย่อบ่ได้คันบ่มีหลายคนย่อมันหนัก
อืม คำในลงสวรรค์น่ะเฮาสิซื้อมาอยู่เพราะว่าอยู่เซโปนนี่มันบ่มี
อืม
อันว่าเตียง200,000
ย้ายออกก็ได้เอามาปรุงไว้นี่ก็ได้
บ่เป็นหยังป้าไว้หั่นแหล้ว <laughs> โอ้เพิ่นไปยิงปลาบ่
แม่น
โดย
ต้องหากินเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาเมืองเฮาเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เฮือนซานเจ้าก็มีโทรทัศน์เบิ่งอยู่บ่
มี
โทรทัศน์
อื
อันเดียวของเอื้อย
ม อือๆ
กับตู้เย็นนั่น กับรถนั่นแล้ว
อืม อืมจ้าๆบ่เรื่องโทรทัศน์นี่มันยังเบิดยุคแล้วพี่น้องสมัยนี้
รถนั่น เลย
เออ ยังเบิดยุคแล้ว
แต่เด็กน้อยเพิ่นยังเบิ่งเพราะว่าเพิ่นบ่
อื
มีโทรศัพท์
มมีโทรศัพท์เนาะ
โดย
ผิงไฟ พี่น้องขนาดยังบ่ได้หนาวปานใดเพิ่นยังก่อ
อืม
ไฟแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะจั่งแม่นก่อ
กินข้าวก่อนจังเมื่อเด้อน้องเด้อ
หาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กินข้าว
มื้ออื่นเราสิซื้อข้าวมา
อืม
เราสิซื้อข้าวมาให้ดอก สิมากินข้าวนำกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเราสิได้เริ่ม
อืม
สั่งเครื่อง
โดย
มีแต่ว่าบ่ให้น้องอันแพนไปไสเด้อช่วงนี้เด้อ
โดยบ่ไป
โดย
เออ
น้องยังบ่สบายเอื้อยก็บ่พาไปแบบนี้
แม่น้องบ่สำบายอยู่ <laughs> ก็เพิ่นยังบ่สำบายเลยเนาะ
โดย
กินเบิดแล้วบ่ยาที่เพิ่นวางมา
ยัง
กินได้ประมาณจักมื้อ
ได้6มื้อ
ประมาณ6มื้อบ่โอ้
โดย
ยาอัน ท่านหมอเพิ่นวางมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะอือๆ
แต่ก็เอาเถอะ
อืม
จักก็ มันอยู่พี่เฮ้ยอยู่นำแม่พี่
อืม
อยากยศเอาคือว่าเนาะอยากผิงไฟได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันควันไฟผ่านี้เด้อ
เอ ออยากผิงไฟ
โดย
บ่น้อยนี่ก็ใส่ติ่งเนาะแต่ว่าไข้แน่แล้วผู้น้อยนี่
โดย ดีแล้ว
เออบ่คือกันเนาะ
อืม
โดย
น้องกับเอื้อยคือบ่คือกัน
บ่คือกัน
เออ
บางเทื่อ
คือทั้งแม่ทั้งเอื้อยเนาะ
เนาะ โดย
เออผู้นี้สิไปทั้งพ่อหลายเนาะ
โดย
เออ คงหน้าไปคนเลยคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นึกว่าเอื้อยกับน้อง
อืม
ก็มันสินานสุกนี่บ่แม่นหยังแนวนั้นเจอเลย ไผมันสูง
นั่นแหละมันล่มนะ
อืมเรื่องข้าวนี่เจ้าหนึ่งอยู่เทิงบ่
แม่นอันนี้
โอ้
พิงไฟเสือต้มอันนี้เลย
อืมเครื่องครัวเครื่องหยังก็พอมีอยู่บ่พอได้ใช้อยู่บ่
พอได้ใช้อยู่
ไม่ใช่เพราะ เครื่องที่ น้องพักให้เอื้อย
บ่ได้เครื่องครัวเครื่องหยังเรานี่
แบบนี้เนาะ
แม่น
พอได้ใช้อยู่
แบบนี้แหละ
อื
แบบที่เจ้าเห็นนี่แหละ
ม อืมๆเห็นก็เห็นแบบที่ได้เนาะแบบ
เออโดย
โดย
ได้ใช้ก็สิได้พี่น้องใส่เสื้อผ้าเอา
โดยโดย โดยโดย แบบนี้
เออ เอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะเอ้ยเนาะเอาตรงห้องน้ำห้องในมันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งว่ากันเนาะ
โดย เออ เออ
ห้องน้ำก็จักสิแล้วไวส่ำใดเด้อพี่น้องสร้างผู้เดียว
โดยโดย
สร้างคนเดียวจัก ทีมงานเราก็สิอดทนได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มัน อยากเข้าห้องน้ำห้องในเนี่ยมันยาก
โดย
อันแนวกินเราซื้อมาเว้นนี่ยังอยู่บ่
ยังอยู่
ยัง
อืมคือกินน้อยแท้
อืม
บ่ค่อยกินข้าวกินข้าวบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ยังบ่ได้นึ่งบ่ข้าวอันว่าบ่ได้ซื้อมาให้นะ
นึ่งแล้ว
นึ่งแล้วอยู่เฮือน
โอ
<chuckles>
้ เป็นได้ความแตกต่างมันต่างกันบ่น้อง
ต่าง
อืม
ข้าวแข็งกับข้าวอ่อนเนาะ
โดย
เลย
อ้ายกินบ่ได้อ้ายข้าวคือเจ้าเอามากินกับวานนี่
<chuckles> ข้าวอ่อนมันแซ่บน้องเอ้ย
อืม
ข้าวแข็งมันบ่แซ่บปานใดแต่ว่าเอื้อยเคยกินแบบนี้
อืม อืมกินมาหลายปีแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดย
หลายปีแล้ว
กินตลอดแบบนี้บางเทื่อก็เอื้อย
อันที่แข็งๆนี่นะอื
บางเทื่อก็
ม
หมดข้าวเอื้อยสิรับข้าวเวียดแบบนั้น ข้าวเวียดคุณข้าว
อ๋อ ช่วงประมาณเดือนใดเอื้อยเบิดนะข้าว
บางเทื่อก็เดือนหกแบบนี้
ช่วงเราสิลงนาเนาะ
เลย
อ๋อ จ้าๆพี่น้องเอ้ย เคยไปอยู่บ่เอ่ยอยู่สวรรค์เออเคยเนาะเพราะว่าเจ้าไปเยี่ยมพ่อเจ้าเนาะ
โดย
เคยไปแต่เทื่อหนึ่งนั่นเทื่อเดียว
อ้ายลืมไป เออ
เทื่อเดียวตอนครัวเขาเป็นนักนั่น
อือๆๆ เคยอยู่แล้วพี่น้องเนาะไปก็ไปแบบ บ่ได้ไปดิ้นไปเที่ยวเนาะไป
บ่
ไปจอบแล้วก็
บ่มีเงิน
อืม
มาเลย ไปเยี่ยมเพิ่นแล้วก็มา
อือๆๆ
ไปนั่นก็ชวนลุงไปนำ
ไป ลงไปเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเจ้าก็บ่ได้เคยบ่เนาะ
ฮะ
เจ้าเคยลงไปเวียกไปหยังอยู่บ่บ่ได้เคย
บ่เคย
บ่ได้เคยเลยเนาะ
โดย
มีแต่ไปป่ากับแม่
มีแต่ไป
<chuckles>
ไปกรีดยาง
ไปกรีดยางในถนัดเนาะ
โดย
มีแต่ไปเยี่ยมไปยามพ่อเทื่อเดียวแล้วก็จ้อยเนาะ
โดย
อืมต่างกันได้บ่น้อง
ตา
บ้านเจ้ากับบ้านข้อยคือกันอยู่บ่
ตา
<chuckles> ต่างกันเบิด
เออบ้านเจ้ากับบ้านข้อยบ่คือกันเนาะ
อืม บ้านน้องอยู่ไส
อ่า เจโนจักอยู่บ่
อืม
จักอยู่
จักบ่
โดย
เคยไปอยู่แม่นบ่
โดยเคยผ่านอยู่
อืม ผ่านสวรรค์แล้วเนาะมันต้องผ่านซิโนก่อนที่ฮอดสวรรค์พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ท้องน้องเพิ่นก็ยัง เครื่องๆอยู่ว่าซั่นเนาะมีแต่พยายามบ่ให้เรา บ่ให้ยกหนักนี่แหละเนาะบ่ให้กินของมักของลองพี่น้องเอ้ย ทางน้องแพนเพิ่น มันก็พดอยู่บ่เนาะเอ้ย
ฮด
แบบป๊า
อืม
ด
เป็นอะไรไม่ได้ล่ะ
ก็ตาม
ซ้ำนี่บ่เจ้าเจ็บเมื่อคืนนี่
แม่น
อื
ซ้ำเมื่อกี้ถูกข่อยเว้าเมื่อกี้นี่
ม อืมเจ็บแบบไปเลยติ
ไปเลยเห็นอยู่รถ
ประมาณส่ำนี้แหละเพราะว่า
โอ
เห็นรถ้น้องอยู่พุ่น
อืม
แล่นไปอยู่
ไกลบ่ไกล
แม่บอกว่า
อืม
ให้เอิ้นอ้ายแล้วบ่เพราะว่าบ่มีคนไปส่งน้องว่าบ่ ย้านอ้ายเพิ่นคาเวียกก็ได้
อืมได้อยู่
แล้วก็ไปเอิ้น
โอ้ย
ลูกลุงเพิ่น
โอ้เลย
อยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่นอีก
อ๋อ ถ้ายามมันจำเป็นก็ได้อยู่อันพอได้อยู่พี่น้องเนาะยามคับขัน พี่น้องเอ้ย เออ ไปแล้วก็ไปเพิ่นวางของบางยาหยังให้ก็มาแม่นบ่บ่ได้มีหยังบ่
โดย
อืมดี
เพิ่นใส่ชะโลมให้แล้วก็
ดีแล้วเพิ่นบ่ให้นอน
อืม อือ
คันให้นอนยากนะบ่มีคนเฝ้า
เป็นคลินิกบ่จะไปคือเป็นโรงหมอ
โดย ไปคลินิก
อยู่ไสน่ะ
อยู่บ้านเมืองแสน
อ๋ออยู่นี่บ่ได้มีบ่บ้านนี่
บ่มีบ้านนาลงมี
คลินิกนะ อื
ฮู้อยู่บ้านนาลง
ม ใครแต่ว่ามันติดถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเมืองเพิ่น ตัวนี้แหละใครตัวที่ว่า ถนนหนทางไปมาสบายแหน่ พี่น้องเอ้ย คำคืออยู่ ฝั่งบ้านนี่ แถวบ้านตะนางป๊อดเวลาเพิ่นเจ็บเป็นอุ่นมานี่จักเพิ่นออกมาได้ไดพี่น้องเอ้ยเคยน้องเคยไปอยู่บ่บ้านตะนาง
นั่นแหละ เคยไปข้อยนี่เคยไป
บ่เคยเนาะ
อ๋อเคยไปบ่เจ้าอืม
โดย เพราะว่าบ่บ้านข้อยอยู่พุ่น
เพราะว่าบ้านเกิด
มันเกิดเจ้าอยู่พุ่น
โดยบ้านพลองในฮู้อยู่บ่
พะลอง
เออบ้านพลองใน
มันกลายตะนางบ่
บ่ กายพลองนอกนี่เห็นพลองนอกคือบ้านดงนี่แหละเฮาไปวิทย์ภูหน่อยนึงอะนะ
โอ้พูนเข้าไปจนฮอดบ้าน ไกล ซุมเข้าไปแล้วไกลไกลอยู่จนฮอดบ้านนั้นว่าผู้ สิว่าให้ไดพี่น้องอยู่ ตะนางเลยตะนางไปอีก เลยตะนางไปอีกไปแจกเครื่องแจกของนี่แหละไกลไกล ไปไกลอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะบ้านเจ้าอยู่พุ่นที่วันเกิดเจ้าน่ะติ
โดย
โอ้ พ่อแม่ก็บ่ขอโทษนะพ่อแม่เจ้ายังเบิดอยู่บ่
ยังแต่ลาวเฒ่าแล้ว
โอ้จักปีนะ
บ่ฮู้ ฮู้แต่เฒ่าอย่างเดียวแบบนี้
อ๋อ
ลาวก็บ่มีคนเลี้ยง
ไผเบิ่งแยงจ้ะอยู่เพิ่นน่ะ
มีแต่น้องข้อยน้องข้อยก็แบบข้อยนี่อึดอยากแบบนี้นะ
อื
ยากคือกัน
กับเอื้อยข้อย
ม อืมๆๆ
แล้วข้อยสามคนเอื้อยน้องซื่อๆบ้านพลองใน
อยู่หม้องใดนะว่าบ้านพะลอง ใกล้ๆนี่ตัวจ้ะอ๋อ
โดย
เอ้าถ้าพี่น้องเอ้ยถ้ามีโอกาสเนาะ
โดย
สั่งไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยครอบครัว
โดยโดย อืม
ทางไอ้น้องเราพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใด
มีแต่สองเฒ่าเพิ่นได้อยู่
ลูกหลานเด้อจ้ะ
ลูกหลานอยู่เพิ่นเบิ่งแยงอยู่แต่ว่าคนละเรือน
อยู่ฮะ
อ๋อเพิ่นออกเรือนเนาะ
บ่ฮู้อยู่นำกัน
โดย
บ่ฮู้ว่าอยู่นำกันนะ
ออกเรือนออกซาน อื
บ่คือเด้อคนลาวบ่อยู่นำกันแบบนี้
ม
เพิ่นสู้อยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่นำเดียว
อืมอือๆ
แบบนั้น
ถ้ายังเบิดทุกคนอยู่ติ
โดย
ยัง
อืม จ้ะๆพี่น้องมีโอกาสทางไปเยี่ยมไปยามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราเคลียร์กัน
แต่พอข้อย มันบ่ฮู้บ่เห็นหุ่งปานใดตอนค่ำๆน่ะ แม่ข้อยมันออกป่าบ่ได้มัน
อืม
ย้านโจร
ย้าน ย้าน
เพราะว่าครั้
<laughs>
โจร
งหนึ่งแล้ว
เคยจับลาว
เคยจับล่ะ
โอ้โจรจับอยู่ไสน่ะ
อยู่ป่าเพิ่นไปสวน
อยู่ป่า ไป
จับเอาหยังอะน่ะ
ย้านลาวได้เงินแม่นๆเออ
ปล้นนี่บ่
คิดว่าลาวได้เงิน
อ๋อ
เห็นเฒ่าอยู่นั่น ลาวละออกไปป่าบ่ได้เลยตอนนี้ อยากหาหน่อไม้อยากหาหยังก็บ่ได้
เออๆๆ
มีแต่อยู่เรือนท่าลูกหาให้คันบ่ได้
ย้าน
อื
แล้วแล้วอยู่เรือนซื่อๆแบบนี้
มอือๆ
ลาวย้าน
คันสิไปก็ชวนหลานไป ชวนหลาน
อืม
ย้าน
ผู้น้อยๆไปเป็นหมู่
ส่วนมากฮีตลาวเทิงเพิ่นนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าขอโทษเนาะ ส่วนมากนี่ เฒ่าแก่เจ็บมานี่ ลูกหลานคือบ่ได้อยู่นำบ่
ก็บ่ฮู้คือกันคันเขา แบบว่าเจ็บหนักเจ็บนั่นเขาก็อยู่นำแบบนั้น
อืมคือบ้านเรานี่บ่ได้นะบ้านเรานี่แม่นมีต้องมีคนใดคนหนึ่งที่
เออเนาะ เออ
เลี้ยงแม่เบิ่งแม่เบิ่งพ่อ
แม่
บ้านเรานี่
เออ
แบบ
บ้านน้องแบบบ้านเอื้อยแบบเอื้อยเว้านี่
อืม แล้วก็คำเว้าคำจานี่ก็ เว้ากับพ่อนี่ก็มีแต่เจ้าข้อยนะอันอยู่ทางเหนือเพิ่นแบบมีแต่
อืม
คำว่ามันคือว่ามันนี่คือ ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานี่มันเป็นมันเฮงเดะ
เออ
เฮงแบบว่าเอ้าคือเป็นคน
เออ
เพิ่น บ่มีมารยาทหรือว่าเป็นคนแข็งกร้านนะน้
เออ เออเออเออ
องแพนน่าสิพอเข้าใจอยู่เนาะ
โดย
อืมคำว่ามัน
เออ
<laughs> เออ
เอื้อยบ่ฮู้
แม่เพิ่นสิบ่ฮู้ปานใดเพราะว่า
บ่ฮู้
เพิ่นเคยเรียน
คนเก่าเนาะ อ
โดย
เคยเรียนืลูกเอื้อยเคยเรียน
ม อืมบ่
และเคยเว้าแบบนี้
แม่นๆเพราะว่าก็หลายๆเราก็เคยพ้อมาหลายเนาะ
เออ
เออพ้อหลายพ้อมาหลายพี่น้องอะเนาะ
เออ
เราว่าพอจืดแล้วเราว่า เออเผาอันว่าหม้อหน่อไม้ <laughs> เผาหม้อหน่อไม้ตวนทวนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เผาหม้อหน่อไม้ ขมน้อยๆก็ได้เด้อเอ้ยเราน่ะบ่ได้ยากนะ
ใช่ไหม
อืม
เออ
ไอ้เต่า
แล้วลองเอาลอง
จาตังดองบ่กิน กินน้ำน้องแคนเลยบ่
บ่ บ่
ฮะ
เราสิเอามากินอยู่ครับ
อืมไอ้ป่าจนไอ้ป่า
เอาแต่ถุงยาง
ในยีใหม่นะ
อืม
เอามาให้อ้ายก็ได้ <coughs> เดี๋ยวมันสิเหี่ย ปืนก่อนที่อันน่ะ อันมากินนำกันจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย อ่า ให้น้องอนามัยให้ก่อน หนาวเด้เนาะ
นาง
ก็กลางค่ำกลางคืนนี่ ว้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อิหยังนั่นล่ะ
เออ
<laughs> ปืนว้ายว่ายิงปืนใส่กันจั่งซี้ เจ็บเด้อเฮ้ย เออ ตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เรือนน้องเพิ่น ส่วนมากอยู่ทางเหนือเพิ่นนี่บ่ได้ใช้อันว่า ถ่านเนาะเพิ่นมีแต่ใช้ฟืนเนาะ
เด้อ
อื
มันบ่มีนี่
ม อืมๆๆ
พื้นยางพารานี่
พื้นยางพาราบ่
แม่น
โอ้ลุกคักเนาะ
เออ
โอ้ เพื่อบ่ไว้กินน้ำบ่
บ่ ให้น้องกิน
ยันว่าเจ้า
ยันบ่น้องบ่กุมกินหลาย
บ่กุ้มอยู่
หลายคน
เออ
ไปบัตรไปเนาะ
ใส่ถุงห่อนข้างในพี่น้องเนาะ
บัดเขาเบาอันนั้น
ไปใช้น้องแฟน
มันไปเอาผักบัวให้ น้อง
ผักบัวเฮ็ดหยังน้องบ่กะยา บ่เอามารถไอ้สิไปชื่อแจ้วต่างหากเอามารถยูกัดได้ฮะ พอแล้วพอแล้ว <coughs> เอาแต่น้ำไม้นี่ก็ย่าแหละพี่น้องเอ้ย เอาแต่ต้มน้ำไม้ก็พอแหละ ทำไม
ได้
เอ้ยแบ่งกินน้ำก็ได้เด้อประมาณนั้นกะ มีบ่
คือมันก็บนลำคาญ
ไหนว่าเป็นหยังดอก
จักยงเอาหัก
หน่อไม้พี่น้องเอ้ยพอดี ไปบ้านนั่นนะพี่น้องบ่ยามไปบ้าน บ้านหยังเกาะ บ้านอะไรน้อยพี่น้องเอ้ย และแม่เฒ่าน้องเอสเพิ่น ฮักหน่อไม้ให้ ก็เลย ถือโอกาสมาให้ทางน้องแพนหรือว่าแม่เพิ่นต้มให้เด้อพี่น้องเนาะ ต้มเมื่อกินจ้ำแจ่วอยู่ หอพักเวียงไซพี่น้องเอ้ย ฮอดนะฮะ ฮอดฮอดฮอด
เปล่า
จากเบ้าภาษาซะ
ฮ้อน ฮ้อนแล้วแปลว่ากระเต้า
สะเงียดนี่หนาวเนาะฮ้อนนี่กระเต้า
กระเตา
กระเต้า กระเต้า ฮ้อนเบาละ ฮ้อนนี่ได้หนาวเลย <laughs> สะเงียดนี่สะเงียดสะเงียดนี่ เอ้ย
สะเงียด
โอ้พี่น้องสิกินบาด ครับ ดังดีแท้หมอหน่อย หมอแล้วก็บ่มีคนหูพี่น้องเอ้ย ไม่ยางพารานี่ไม่คักพี่เนาะป๊าด
แบกเอาเอ้ยแบกเอาอันนี้
แบกมาได้ใส่นะ
มาแต่ชวนย่างพุ่นเพื่อกับน้องแคนไปเอาซอยมา ใส่รถจักร
พี่จอมให้บัตรนี้
ไล่นะน้องบ่ต้องใส่หยังมากมายเจาะก้นไอ้นะให้น้ำมันออกนะ
นี่
แม่นเจาะก้นมันนะเออนั่นแหละ
กระเตา
ได้แหละอีหยังมากมาย สบายสบาย
เบี้ยช่างก่อน
จักไปสั่งกระเต้ากระเต้าอยู่ <laughs> กระเดากระเดาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เอาเด้อพักนะบ่
ว้าวบ่
มีแต่เฮาสิออกเมื่อป้าก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เอ้ยขอบใจเด้อ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังเจอกันใหม่ขอบใจหลายๆเลยต้มน้ำไม้อ้ายเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
โดยขอบใจคือกันเด้อโดย
โดยบางเทื่อ เพิ่นแหละบางเทื่อบอดี้เพิ่นสิ เข้ามาหาอยู่บ่ได้ตุ้ยนั่นแหละเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อมื้อนี้
โดย โดย
เพิ่นสิเมื่อชาวบ้านพุ่นแหละทางสิมาให้เมื่อนำหลัง
โดย
ไปสักขอบใจหลายๆเด้อมื้อเจอกันใหม่โดยสบายดีปะโดยปะเมื่อยดีเด้อบาดนี้บ่ได้ตัวได้อละไม้เด้อ
ขอบใจเด้อโดย สบายดีเด้อ
<laughs> ปะพี่น้องเอ้ยมีแต่ มายาวล่ำลาก่อนพี่น้องกันเนาะ ต้องขอขอบคุณทางพี่น้อง FC เบิร์ดสู่คน
อะไรมาแม่
ไล่น้ำไม้ตู้เอ้ย พากันไปซ้าย
พาไปจอบลูกใช่ไหมล่ะ
โอ้ เอาพ่อๆกับพ่อในคลิปหน้าเด้อพี่น้องไอ้ต้มน้ำไม้น้ำมันเมื่อกินพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องสบายดี